เอาแล้วด่วนค่ะผลการหารือยุติการสู้รบชายแดนไทยกัมพูชา ระหว่างนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรี และอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย และในฐานะประธานอาเซียนซึ่งเป็นคนกลางได้ข้อสรุปออกมาแล้ว สาม ข้อค่ะ โดยนายอันวาอิบราฮิมเป็นผู้แถลงด้วยตนเองนะคะ ข้อแรกคือหยุดยิงโดยที่ไม่มีเงื่อนไขภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเริ่มเที่ยงคืนของวันนี้เลยนะคะ ข้อที่สองจะมีการประชุมร่วมกันระหว่างกองทัพของทั้งสองชาติ จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า และข้อที่สาม ข้อสุดท้ายจะมีการประชุมร่วมกัน เจ บี ซี ในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนเพจกองทัพบกทันกระแสล่าสุดอัปเดตเลยนะคะ บอกว่าเกาะติดสถานการณ์จะเป็นไปได้หรือไม่ ที่บอกว่าจะมีการหยุดยิงทันทีเที่ยงคืนคืนนี้ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะ เพราะว่าหลายฝ่ายก็จับจ้องไปที่กัมพูชา ก่อนหน้านี้มีการหารือกันกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ ตอนตีสองแต่ตีสี่กัมพูชายิงใส่ไทยอีกนะคะ และถ้าหากสรุปสถานการณ์ล่าสุดสำหรับการสู้รบชายแดนไทยกัมพูชา อัปเดตตอนเวลาเที่ยงนะคะกัมพูชายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่ยั้งใส่เนิน หกเจ็ดเจ็ด ภูผีผามออีแดง เขาพระวิหารภูมะเขือ แล้วก็เจอแล้วล่ะค่ะสำหรับที่ตั้ง พี เอช แอล ศูนย์สาม ตั้งอยู่ที่อุดรมีชัย ปะทะหนักที่ภูผีและภูมะเขือ มีการบาดเจ็บหลายราย ปราสาทตาเมืองทม ปราสาทตาควายกัมพูชารุกอย่างหนัก เติมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และช่องอานม้าผามออีแดง กัมพูชาพลาดยิงใส่พวกเดียวกันและเฝ้าระวังภัยคุกคามไซเบอร์ รวมทั้งเฝ้าระวังกัมพูชาจะใช้อาวุธระยะไกลแนวโน้มปะทะรุนแรงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ล่าสุดที่มีคำสั่งออกมาให้หยุดยิง ก็ต้องจับตาดูกันค่ะ ทุกท่านแสดงความเห็นกันได้ค่ะ